เกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมมาพบกันนะคะ ในรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้ทั้งทางเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน แล้วมาพบกันนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะสี่ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วนะคะ รายงานตัวด้วยความสดใสรับเช้าวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงแรกของรายการนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานวันสถาปนากรมพัฒนาที่ดินเนื่องในโอกาสครบรอบ 58 ปีและพิธีเปิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านการพัฒนาที่ดิน Center of Excellence on Land Development ผ่านระบบถ่ายทอดทางไกล video conference จากกรมพัฒนาที่ดินกรุงเทพไปสู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่มีสมรรถนะสูงมีผลงานที่สร้างความพึงพอใจแก่เกษตรกรอย่างมากโดยเฉพาะการจัดการดินและที่ดินในพื้นที่เสื่อมโทรมการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะดิจิทัลสร้างความเข้มแข็งของหมอดินอาสาด้วยเทคโนโลยีทันสมัยเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในการดูแลเกษตรกรเป็นการก้าวเข้าสู่การแข่งขันภายใต้การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มรูปแบบและจากสถานการณ์โควิด -19 ประกอบกับผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกรมพัฒนาที่ดินได้สร้างความเข้มแข็งให้กับครัวเรือนเกษตรกรโดยจัดทำแหล่งน้ำและจัดการพื้นที่เพาะปลูกรูปแบบต่างๆหลายหมื่นไร่นับจากนี้ไปจะพบเห็นสังคมเกษตรกรไทยที่มีความสุขจากการผลิตอาหารมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเกษตรกรรุ่นใหม่กลับบ้านเข้ามามีบทบาทในสังคมชนบทมากยิ่งขึ้นนางสาวเบญจพรชาครานนท์อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยเพิ่มเติมว่ากรมพัฒนาที่ดินได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2506 มีภารกิจสำคัญเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายและวางแผนการใช้ที่ดินการสำรวจและจำแนกดินกำหนดบริเวณการใช้ที่ดินการอนุรักษ์ดินและน้ำการปรับปรุงบำรุงดินให้บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและมีการใช้ประโยชน์ดินและที่ดินอย่างยั่งยืนและในโอกาสที่กรมพัฒนาที่ดินครบรอบ 58 ปีในปี 2564 นี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 กรมพัฒนาที่ดินได้กำหนดจัดงานโดยใช้แนวทางเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing โดยใช้ระบบวิดีทัศน์ทางไกล video conference จากห้องประชุมกรมพัฒนาที่ดินพร้อมกันกับหน่วยงานภูมิภาคได้แก่สำนักพัฒนาที่ดินเขต 1-12 สถานีพัฒนาที่ดิน 77 จังหวัดและศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และผู้แทนสหกรณ์โคนมจากจังหวัดสระบุรีเดินทางไปมอบนมพร้อมดื่มให้กับโรงพยาบาลสนามบุษราคัมที่ตั้งอยู่ภายในอาคาร Challenger 3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีเพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งมอบกำลังใจกับประชาชนที่เข้ารับการรักษาโรคไวรัสโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามโดยนมพร้อมดื่มที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์โคนมในจังหวัดสระบุรี 7 แห่งร่วมกันโดยนมพร้อมดื่มที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์โคนมในจังหวัดสระบุรี 7 แห่งร่วมกันบริจาคนมพร้อมดื่มจำนวน 270 ลังหรือจำนวน 5,720 กล่อง ซึ่งในแต่ละลังจะมีนมกล่องขนาด 200 มิลลิลิตร 36 กล่อง พร้อมน้ำดื่ม 300 โหล สหกรณ์ที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้ประกอบด้วยสหกรณ์โคนมไทยมิ้วจำกัดสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กพระพุทธบาทจำกัดสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กซับกระดานจำกัดสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กมิตรภาพจำกัดสหกรณ์โคนมในเขตปฏิรูปที่ดินทรัพย์สนุนจำกัดสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กลำพญากลางจำกัดนอกจากนี้ขบวนการสหกรณ์ในหลายพื้นที่ก็ยังได้ร่วมกันมอบผลผลิตทางการเกษตรเช่นข้าวสารผักผลไม้ให้กับโรงพยาบาลสนามในแต่ละจังหวัดเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยในแต่ละพื้นที่ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกสหกรณ์ที่ออกมาแสดงพลังของความรักสามัคคีที่มีความห่วงใยและไม่ทิ้งคนไทยด้วยกัน
คือวันนี้สิ่งของที่นำมาเราอยากจริงๆแล้วเราก็ส่งใจมาให้กับทางแพทย์ทางพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกๆคนเลยนะคะเรารู้ว่าทุกคนอยู่ในภาวะที่ยากลำบากของทุกคนอันนี้ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะจากอสคแล้วก็ฟาร์มโคนมของสหกรณ์แล้วก็น้ำของ ทางธกส.นะคะแล้วก็ข้าวหมกไก่นะคะแล้วก็มาให้ทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ ทั้งผู้ป่วยด้วยนะคะแล้วก็วันนี้พอดีเราได้ทำบุญให้กับคุณป้านะคะคุณป้าเราก็คือ แม่ของพี่แดงค่ะให้พี่แดงบอกจุดประสงค์วันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ มาร่วมทำบุญกับท่านมนัญญานะคะซึ่งเป็นน้องสาวก็มาทำบุญให้คุณแม่ ครบ50 ปีเพราะว่าเราก็จัด ทำบุญปกติที่บ้านไม่ได้ก็เลยต้องมาเนี่ยปันน้ำใจให้กับคนป่วยที่กำลังป่วยโควิดอยู่ก็อยากมาเป็นกำลังใจให้ ทั้งคนป่วยด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้วยเพราะรู้ค่ะว่าตอนนี้ทุกคนแบบเหนื่อยหนักมากก็อยากจะมาเป็นกำลังใจอะค่ะ
กรมการข้าวเชิญชมนิทรรศการ วันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว วันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ปี 2564 ยกขบวนองค์ความรู้ด้านข้าว เสิร์ฟให้พี่น้องชาวนาถึงหน้าจอ 4-6 มิถุนายนนี้ ในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริง นำเสนอแนวความรู้ด้านข้าวในทุกรูปแบบผ่าน Facebook Fanpage Rice News Channel นอกจากนั้นยังมีศูนย์วิจัยข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศ ได้ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้ด้วย
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2564 นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืน สู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามมาตรการดีๆกันนะคะซึ่งทางคณะรัฐมนตรีค่ะเขาก็มีมติเห็นชอบ 10 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2564 นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะมีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะมีน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีรวมไปถึงนะคะเรื่องของการรับมือปัญหาน้ำท่วมด้วยติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
จากสถิติพื้นที่ประสบภัยแล้งในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา คือปี 2555 ถึง 2564 พบว่าปี 2561 ประเทศไทยไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้ง เช่นเดียวกับในช่วงฤดูแล้ง ปี 2563/2564 ที่ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้ง เนื่องจากผลของการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการขาดแคลนน้ำและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนปี 2564 ดังนั้นในช่วงรอยต่อก่อนเข้าสู่ฤดูฝนในเดือนพฤษภาคมนี้ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ได้คาดการปริมาณฝนทั้งประเทศ พบว่าช่วงต้นฤดูปริมาณฝนมากกว่าค่าเฉลี่ย และน้อยลงตามลำดับ ซึ่งอาจจะมีทั้งพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและภัยแล้งจากฝนน้อยกว่าค่าปกติได้ ดังนั้นเพื่อเตรียมการเชิงป้องกัน กอนช.จึงได้เสนอ 10 มาตรการรับมือฤดูฝน รวมถึงได้ประเมินความต้องการใช้น้ำทั้งประเทศตลอดฤดู เพื่อวางแผนการจัดสรรน้ำในแต่ละกิจกรรมล่วงหน้า ซึ่งพบว่ามีบางพื้นที่มีปริมาณน้ำใช้การไม่มากนัก อาจส่งผลกระทบต่อการส่งน้ำ เพื่อเตรียมแปลงเพาะปลูกในช่วงฤดูฝนจำเป็นต้องใช้น้ำฝนเป็นหลัก ทางนี้ได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช.เรียบร้อยแล้ว โดยรองนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำและมอบหมายหน่วยงานรับผิดชอบทำแผนปฏิบัติการและกรอบเวลาการทำงานที่ชัดเจนเพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างการรับรู้ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันและลดผลกระทบให้กับประชาชนตลอดฤดูฝนนี้อาทิการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายนและเสี่ยงขาดแคลนน้ำจากฝนน้อยกว่าค่าปกติตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมกำหนดแผนการเพาะปลูกข้าวในพื้นที่ลุ่มต่ำให้เก็บเกี่ยวทันก่อนฤดูน้ำหลากเพื่อใช้พื้นที่ดังกล่าวในการรองรับน้ำหลากบรรเทาอุทกภัย ทบทวนปรับปรุงเกณฑ์บริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำขนาดใหญ่และกลางและเขื่อนระบายน้ำให้สอดคล้องกับการคาดการณ์ฝน ซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์ระบบระบายน้ำสถานีโทรมาตรให้พร้อมใช้งาน ปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำและระบายน้ำได้รวดเร็วขึ้น ขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำทั่วประเทศ เตรียมพร้อมวางแผนเครื่องจักรเครื่องมือประจำพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและฝนน้อยกว่าค่าปกติ รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและปรับปรุงการส่งน้ำลดการสูญเสียของน้ำ สร้างการรับรู้ให้ทุกภาคส่วนผ่านเครือข่ายคณะกรรมการลุ่มน้ำคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด ติดตามประเมินผลพร้อมปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำตลอดฤดูฝนมีประสิทธิภาพ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะพี่น้องเกษตรกรที่เป็นกังวลเรื่องของน้ำนะคะก็คลายกังวลใจไปได้ค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไหมเพื่ออุตสาหกรรมนะคะจะมีแนวทางอย่างไรบ้างช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
ค่ะ
กรมการข้าวเชิญชมนิทรรศการ วันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว วันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ปี 2564 ยกขบวนองค์ความรู้ด้านข้าว เสิร์ฟให้พี่น้องชาวนาถึงหน้าจอ 4-6 มิถุนายนนี้ ในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริง นำเสนอแนวความรู้ด้านข้าวในทุกรูปแบบผ่าน Facebook Fanpage Rice News Channel นอกจากนั้นยังมีศูนย์วิจัยข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศ ได้ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้ด้วย
กลับมาในช่วงนี้นะคะไปติดตามการดำเนินงานของกรมหม่อนไหมกันบ้างนะคะมีการยึดนโยบายตลาดนำการผลิตนะคะโดยมีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเกิดการรวมกลุ่มในการเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ได้ขยายผลไปสู่การทำเกษตรพันธสัญญาหรือว่าการซื้อขายล่วงหน้านะคะเพื่อให้ปริมาณการผลิตนะคะแล้วก็ความต้องการสินค้าเกษตรเนี่ยมีความสมดุลกันค่ะเกษตรกรเองก็จะมีรายได้ที่มั่นคงนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมที่ทำอยู่ด้วยไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นอาชีพที่สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หล่อหลอมให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ ประเพณีอันดีงาม จนเกิดเป็นผ้าไทยที่ทรงคุณค่าอย่างผ้าไหม จากภูมิปัญญาดั้งเดิม จนถึงวันนี้ได้ขยายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงเกษตรกรหม่อนไหมให้เกิดความมั่นคงในอาชีพ ไหมและผลิตภัณฑ์ไหมไทยเป็นสินค้าที่มีศักยภาพในการส่งออกสูง มีตลาดการส่งออกกว้างขวางเกือบทั่วโลก ในแต่ละปีมีมูลค่าการส่งออกมากกว่าพันล้านบาท และปัจจุบันยักษ์ใหญ่อย่างสาธารณรัฐประชาชนจีน มีกำลังผลิตน้อยลง จึงถือเป็นโอกาสที่ดีของไทย ที่ต้องเร่งพัฒนาศักยภาพทางการผลิต เพื่อก้าวไปเป็นผู้นำด้านการผลิตเส้นไหม กรมหม่อนไหมได้ส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มในการเลี้ยงไหมอุตสาหกรรม และได้ขยายผลสู่การทำเกษตรพันธสัญญา หรือการซื้อขายล่วงหน้าตามนโยบายตลาดนำการผลิตของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การตลาดนำการผลิตในการเกษตรด้านหม่อนไหม เป็นแนวคิดด้านการบริหารจัดการสินค้าเกษตรแบบใหม่ เพื่อให้ปริมาณการผลิตและความต้องการสินค้าเกษตรเกิดความสมดุลกัน โดยสนับสนุนให้มีการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานต่างๆ คือภาครัฐและภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และเกษตรกร ซึ่งเป็นแนวทางให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วางแผนการผลิต เพื่อตอบสนองกับความต้องการของตลาด ช่วยลดต้นทุนการผลิต เกษตรกรมีตลาดรองรับสินค้าที่แน่นอน ผลผลิตไม่ล้นตลาด เกษตรกรมีรายได้ และมีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมมากขึ้น กรมหม่อนไหมได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยสนับสนุนพันธุ์หม่อนและไข่ไหมให้เกษตรกรเลี้ยง และประสานในเรื่องการวางแผนการผลิต การกำหนดราคารับซื้อรังไหมที่เป็นธรรม ทั้งแก่เกษตรกรและบริษัทเอกชน ในขณะเดียวกันก็ถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรในเรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ส่วนการตลาดนั้น ปัจจุบันได้ทำความตกลงในการซื้อขายรังไหมล่วงหน้ากับบริษัทจุนไหมไทยจำกัด เพื่อรับซื้อรังไหมตามเกณฑ์คุณภาพและราคาที่เป็นธรรม ทำให้เกษตรกรหม่อนไหมสามารถวางแผนการผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาด มีตลาดรับซื้อที่แน่นอน เป็นการประกันว่าเกษตรกรจะมีรายได้และช่องทางการตลาดที่เหมาะสม สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรหม่อนไหม บริษัทจุนไหมไทย ซึ่งดำเนินการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและสาวไหมมานานกว่า 50 ปี ได้ร่วมกับกรมหม่อนไหม ส่งเสริมเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ให้ผลิตเส้นไหมคุณภาพ สร้างรายได้ที่มั่นคง ให้กับเกษตรกรหม่อนไหม และเพื่อทดแทนการนำเข้าเส้นไหมจากต่างประเทศ ปัจจุบันบริษัทมีความต้องการผลผลิตรังไหมจำนวน 5,000 ตัน แต่เกษตรกรสามารถผลิตได้จำนวน 2,000 ตัน กรมหม่อนไหมและบริษัทจุนไหมไทย จึงเร่งดำเนินการสร้างเกษตรกรรายใหม่ ให้เข้าสู่ระบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมมากขึ้น เนื่องจากเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้สูง และสม่ำเสมอตลอดปี รวมทั้งมีตลาดรับซื้อที่แน่นอนและเป็นธรรม โดยกำหนดเป้าหมายเป็นระยะระยะที่จะเพิ่มจำนวนเกษตรกรรายใหม่ รวมทั้งมีกิจกรรมส่งเสริมการฝึกอบรมให้ความรู้ในเรื่องการผลิตไหมอุตสาหกรรมครบวงจร สนับสนุนปัจจัยการผลิต และสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร การส่งเสริมเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในระบบเกษตรพันธสัญญา หรือการรับซื้อรังไหมล่วงหน้าตามนโยบายตลาดนำการผลิต นอกจากจะทำให้เกษตรกรมีตลาดรับซื้อที่แน่นอน และช่วยลดการนำเข้าเส้นไหมจากต่างประเทศได้แล้ว ยังลดการบุกรุกทำลายป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว ทำให้เกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงเป็นการส่งเสริมเกษตรกรที่ช่วยแก้ปัญหาทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน
สำหรับใครที่สนใจนะคะอยากที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อไปได้ที่กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เบอร์โทรศัพท์นะคะ1275ค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้นะคะทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเช้าทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชนะทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือขอเท้าความ เรื่องนี้ สักเล็กน้อย เรื่อง โรค lumpy skin เนี่ยเป็น โรคอุบัติขึ้นมาใหม่ซึ่งคนไทย น้อยคนที่รู้จัก ในเรื่องนี้เราก็ได้เตรียมการตั้งแต่เดือนธันวามาแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมา จัดการตอนนี้ วันที่ 25 กุมภาพันธ์เนี่ยผมไปประชุม ให้มีการปิดด่านชายแดนทั้งหมดที่จังหวัดตาก เพราะเรารู้แล้วว่า โรคเนี้ยจะติดมาทางประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็จะเข้ามาทางภาคกลางแล้วก็ไปภาคอีสานไปสู่ ที่อื่น เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็ออกมาตรการต่างๆว่าถ้าจะมีการเคลื่อนย้ายต้อง เข้มงวดโดยมีการตรวจเลือดวัวทุกตัว และมีการกักวัว 28 วัน แล้ววันนี้ที่เกิดโรคขึ้นมานะครับ ตัวเลขที่ทางกรมได้รับจากเกษตรกรและก็ปศุสัตว์จังหวัดเนี่ย มีประมาณ 7,000 ตัว นะครับวัวทั้งหมดเรามี 6 ล้านตัวแต่ การที่เราเป็นห่วงก็คือการแพร่กระจายของโรคนี้เร็วมาก นะครับเปรียบเหมือนคนเลย คือเหมือนโควิดเพราะว่าเขามีพาหะมียุง มีแมลงวันดูดเลือดมีเห็บมีไร มีลิ้นตรงนี้แหละที่ดูดเลือดจากตัวที่เป็นโรคไปกัดอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้น มาตรการตรงเนี้ยทางกรมปศุสัตว์ก็ได้ออก มาตรการว่าต้องให้ปศุสัตว์จังหวัดอำเภอทุกคนเนี่ยออกไปสำรวจและก็ให้ความเข้าใจ กับพี่น้อง เกษตรกร วันนี้มันมีแพร่กระจายหนักๆอยู่ทางภาคอีสาน ที่มากที่สุดก็คือแถวร้อยเอ็ดมุกดาหารสกลนคร นะครับขอน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมมาพบกันนะคะ ในรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้ทั้งทางเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน แล้วมาพบกันนะคะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการ